วันนี้ค่ะที่จะพามาดูมาเลือกซื้อนะคะต้นไม้เอาไว้แต่งบ้านกันนะคะต้นไม้จะต้องมีความพิเศษค่ะเพราะวันนี้จะเป็นต้นไม้แบบต้นมงคลไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้นนะคะวันนี้เราจะพามาเดินแล้วก็จะถามกับคนในร้านเลยว่าต้นไม้อะไรที่เป็นต้นไม้ยอดฮิตต้นไม้อะไรที่ควรจะมีประดับไว้ในบ้านนะคะเป็นชื่ออะไรบ้างแล้วก็วิธีการในการดูแลจ้ะ มาเลยค่ะ พี่เจ้าของร้านป่ะคะอ๋อไม่ใช่ แฟว อะไรอยากได้อะไร
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนหนูต้องดูตั้งแต่
มันมาซื้อหรือกูมาซื้อเนี่ย อ่ะร้านนี้น่ารักดูกระถางดิ กระถางก็สวยด้วย เห็นปะ
สวัสดีครับ
เต่งเจ้าของร้านปะ
ครับผม
ตอนนี้ค่ะออดี้กำลังหาต้นไม้ค่ะที่ต้องมงคลด้วย
มงคลด้วย
แล้วก็แต่งบ้านได้ด้วย
มาได้ด้วย
และก็เลี้ยงง่ายตายยาก
ครับ
สำหรับคนมีเวลาน้อย
มีเยอะแยะเลยครับผม
ขอแนะนำหน่อย
ได้เดี๋ยวมาชมด้านในดีกว่าครับ
โอเค ได้เลยชื่ออะไรคะ
แคมป์ครับตามชื่อร้านเลย
คุณแทมโอเคตอนนี้เราอยู่ร้านแทมทาวเวอร์ค่ะ
ที่ทนทนเลยก็จะมีแนะนำเป็นพวกกวักมรกตครับ
นี่เหรอคะ
นี่แหละไม้มงคลอาจจะไม่มีสีสันหน่อยแต่ว่า ทนชื่อดี
อ่ะ เดี๋ยวนะคะแนะนำเลยกวักมรกตจ้าเป็นแบบนี้นะคะจุดเด่นของกวักมรกตคืออะไร
จุดเด่นคือเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็แตกกอเยอะ
อ่า
มากๆคือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเขาก็โตเองตามธรรมชาติ ครับเลี้ยงง่าย
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
รดน้ำ2 วันครั้งก็ได้ครับและที่สำคัญคือเขาไม่ชอบดินเยอะ
อืม
เขาชอบดินหลวมแล้วก็เขาจะใหญ่โตเลยแหละดูไทยๆกันหน่อยไหมฮะ
อ๋อ อ่ะได้เลยจ้ะ
ไทยๆเป็นต้นนี้เลยครับไม้ใบสีแดง
นี่
แสงเงินแสงทองดูชื่อก็รู้แล้วครับ
โอ้โหแสงเงินแสงทอง
คนโบราณอ่ะจะมีกันเยอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาชอบไม้ใบสีแดง
อ๋อ อืมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับ ราคาก็ไม่แรงมาก
อืม
แล้วก็เลี้ยงง่ายตายยากถ้าเราไม่อยู่บ้านมีเวลาเนี่ย สามารถหาจานรองใส่น้ำรองน้ำมันไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งมันไว้เลยงั้นได้เลย
อืมต้องมีติดไว้ในบ้านและก็ราคาไม่แรงด้วยอ่ะต่อมาค่ะ
เนี่ยครับ ต่อมาล่ะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์
ว้าว อ่ะต้นนี้เศรษฐี
รวยทรัพย์
รวยทรัพย์
ดูชื่อก็รู้ไม้มงคล
อยากรู้เคล็ดลับไหมทำไมถึงรวยทรัพย์ วันที่16กับวันที่30นะ <laughs> รดน้ำยังใช่แล้วก็เปิดไปเนี่ยโอ้โหดูเลยหรือไม่นะคะก็เอาไปตากไว้ที่แดดแล้วจะเห็นเลยว่า
ครับ เห็นเลขเลย
ใช่ค่ะได้ไหม
ถูไว้เลย แป้งถูเข้าไปเลย <laughs>
มันใช่เลยนะคะ
แต่สีลายซับมีเขียวมีสีทองก็สวย
อันนี้ก็สีทอง
สีทองออกเหลืองทอง
โอเคคืออันนี้นะเป็นไอเดียเลยว่าแบบเฮ้ยพอเราเอามาใส่กระถางแบบนี้เนาะ
ได้เลี้ยงง่ายเหมือนกันอยู่ในบ้าน
เนี่ย สวยๆเลย ก็สำหรับใครที่แบบชอบแบบใหญ่มานิดนึงทำให้บ้านนะดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร emotion เนอะในบ้านอะรู้สึกว่าสบายตา มีอะไรอีกบ้างคะ
ห้าต้นต่อไปก็นี่แหละครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะขายดีอยู่
เฮ้ยอันนี้สวยนะ
แก้วสารพัดนึก
เฮ้ยชื่อน่ารักอ่ะ
ชื่อดีใช่ครับเป็นไม้นำเข้ากำเนิดเขาอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
แก้วสารพัดนึกเฮ้ย
อืม
อันนี้พี่ชอบอ่ะ
อืม
ชอบเลยก็เลี้ยงง่ายเหมือนกัน
เลี้ยงง่ายเหมือนกันก็คืออยู่แดดรำไรอยู่ในบ้านได้แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ
ฟอกอากาศด้วย
ไม้มงคลด้วยครับ
เอ้ย
ใช่
แก้วสารพัดนึกอันนี้นะคะมันเท่นะดูแล้วอ่ะเท่เลยเนาะแล้วก็
ใช่ลายสวยลูกค้าส่วนใหญ่ชอบ
อยู่ในกระแสเลย
อืม
ดีเลยเราจะดูแลเขายังไงดีคะให้เขาอยู่กับเรานานๆ
อ่า อันนี้ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงดูคืออะโลคาเซียเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่ไม่ชอบชื้นมากเพราะฉะนั้นแล้วข้อดีคือรดน้ำไม่ต้องเยอะมาก2-3 วันกลับมารดทีหนึ่งยังได้เลยครับแล้วก็อยู่ในร่มไม่ต้องคอยบำรุงใบบำรุงดอกปล่อยเขาเลยโตตามธรรมชาติ ใช่
โอเคเลย
ครับ
งั้น วันนี้จะขอเลือกอันนี้นะคะกลับไป ตกแต่งที่บ้านนะคะแล้วก็เอาไปตกแต่งในคลิปบางคลิปนะคะที่ออดี้จะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะใน ทุกๆโอกาสนะคะที่ออดี้มีโอกาสที่จะทำคอนเทนต์ให้นะคะช่องทางนะคะที่จะเสพคอนเทนต์ของออดี้นะมีหลายช่องทางมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ เว็บไซต์ YouTube หากว่าเพื่อนๆสนใจนะคะที่จะปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสนใจนะที่จะสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ ง่ายนิดเดียวค่ะ ทักมาหาออดี้และทีมงาน ได้เลยค่ะ อู้ลืมให้ฝากร้านเลยอะ
ได้ครับ
วันนี้นะคะออดี้ต้องขอบคุณนะเจ้าของร้านสุดหล่อมากดูดิหุ่นดีมากสูงมากเลยนะชื่อคุณแทมนะคะ
ครับ
คุณแทม ฝากร้าน
ได้ครับ
ให้หน่อยค่ะ
ได้ร้านผมนะครับชื่อร้านแทมฟลาเวอร์นะครับอยู่ในเกาะเมืองอยุธยาเลยมีอยู่2สาขาด้วยกันครับซึ่งจะมีไม้ทุกอย่างเลยซึ่งมีเพจด้วยนะครับติดตามในเพจผมได้เหมือนกัน
เพจอะไรคะเพจอะไรคะ
เพจแทมฟลาเวอร์ตามชื่อผมเลยครับ
มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดสื่องานได้ก็โทรได้ที่เบอร์ 0830481656 ครับติดต่อมาได้เลยกับผมเองครับผมแล้วก็ทักแชทมาในเพจก็ได้ครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากๆนะคะคุณแทม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ